ค่ะหลังจากเมื่อคืนนี้เนาะค่ะเฮาหยอดไอ้น้ำยางเนาะค่ะหยอดน้ำยางบ่ท่านพี่น้องค่ะหยอดบ่ท่านฝนตกมาเนาะค่ะพี่น้องฝนตกมานี่ก็ค่ะก็จะประมาณไม่ได้อะไรพี่น้องนะเห็นบ่ได้หยังล่ะพี่น้องจ้าได้อีหยังได้แต่น้ำฝนนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยน่าสงสารจะประมาณนี้พี่น้องเอ้ยไม่ทันจริงๆเนาะค่ะเสียดายจังเลยนะคะเสียดายจังเลยเนี่ยเห็นปะโอ้ยยายอ่อนกับเบิดแนวสิเบาละพี่น้องเนาะในถ้วยเหมือนเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีค่ะโอ้ยคนหยอดก็เห็นพี่น้องปุ่นนะเสียดายไหมคะเห็นบ่เสียดายมากเลยเนาะค่ะเสียดายมากเลยบ่ได้พี่น้องขาวโพ่นนี่คือบ่ได้พี่น้องนี่เต็มหม้อร้อนนี่บ่แม่นอันนั่นได้พี่น้องเต็มหม้อร้อนนี่บ่แม่นอันนั่นได้พี่น้องจ้ามีแต่น้ำฝนพี่น้องจ้ามีแต่น้ำฝนแต่เสียดายเนาะค่ะนี่ล่ะถ้าเป็นพายุฝนมากเนาะค่ะไม่ได้อะไรเลยนี่ต้นนี้กะประมาณนี้พี่น้องนี่เททิ้งพี่น้องไม่ได้ยังเนาะค่ะไม่ได้อะไรเลยนะคะเพื่อนๆค่ะไม่ได้อะไรเลยที่เพื่อนๆนะเห็นบ่หันเห็นบ่ไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปกับไอ้น้ำเนาะค่ะไปกับน้ำไปกับอินี่เมิดพี่น้องบ่ได้ยังดอกค่ะไม่ได้อะไรพี่น้องนะเห็นบ่ได้ยังล่ะพี่น้องจ้าได้อีหยังได้แต่น้ำฝนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยน่าสงสารใจมึงดูเพื่อนๆพี่ๆน้องๆใจยายอ่อนจะถ่ายทำให้ดูไม่ได้สักต้นเลยพี่น้องได้แต่น้ำพี่น้องจ๋าได้แต่น้ำฝนเห็นบ่อ่านบานี่แหละค่ะถ้าถ้าท่านนี่ต้นนี้ก็อาจจะท่านแน่นะพี่น้องท่านแน่นั่นก็ได้นิดหน่อยพี่น้องฮะได้นิดหน่อยเนาะค่ะนั่นได้นิดนึงนั่นได้ครึ่งนึงเพราะว่าบากอยู่แล้วแมันบ่บัดที่นี่แหงแหงมาลำบากตืมเพิ่มอีกพี่น้องเนาะค่ะกว่าจะได้เนาะค่ะพี่น้องเอ้ยชาวไร่นะคะชาวไร่ป่าสวนยางกว่าจะประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ <laughs> ผสมกับยางแลนตากฝนด้วยพี่น้องผสมกับตากฝนนะคะพี่น้องคะนี่แหละถ้าเป็นพายุฝนมากเนาะค่ะไม่ได้อะไรเลยนี่ต้นนี้กะประมาณนี้พี่น้องนี่เททิ้งพี่น้องไม่ได้ยังเนาะค่ะไม่ได้อะไรเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเสียดายจังเลยเพื่อนเอ๋ยเพื่อนเอ๋ยเนาะค่ะเสียดายแทนที่เขาจะได้ยางพี่น้องเขาจะได้ยางตื้มกันเนาะค่ะเขาจะได้ยางตื้มกันไว้ขายกับว่าไรพี่น้องบากอยู่แล้วแมันบ่บัดที่นี่แหงแหงมาลำบากตื้มเพิ่มอีกพี่น้องเนาะค่ะกว่าจะได้เนาะค่ะพี่น้องเอ้ยชาวไร่เนาะค่ะชาวไร่ป่าสวนยางกว่าจะประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ค่ะว่าไรยังเลยเนาะค่ะต้นท่านกับท่านพี่น้องต้นใดที่เฮาหยอดท่านเนาะค่ะหรือว่าที่เฮาเฮ็ดท่านจังซี่กะรู้สึกว่าประมาณคนรีบเร่งรีบเร่งว่าสันเนี่ยได้ก็จะประมาณนี้เห็นบ่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ้านี่ล่ะตอนเช้ามาเบิ่งกระตากคนรีบเร่งรีบเร่งว่าสันเนี่ยได้ก็จะประมาณนี้เห็นบ่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ้านี่ล่ะตอนเช้ามาเบิ่งกันกับบ่ได้เด้อพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องเพื่อนๆที่เอเตอร์จ้าถึงหยอดได้ก็ไม่ได้ค่ะเห็นบ่เนี่ยก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องนี่ มากรีดใหม่พุ่นละพี่น้องเอ้ยจังสิได้เนาะค่ะจังจะได้เนี่ย นี่เห็นปะ โอ้ย เสียดาย คน ก็เหนื่อยเหนื่อยมากๆพี่น้องเบิ่งถ้วยถ้วยนี่ พี่น้องกับเบิ่งถ้วยนี่ซอยยายอ่อน มากรีดใหม่พุ่นละพี่น้องเอ้ยจังสิได้เนาะค่ะจังจะได้เนี่ย นี่เห็นปะ โอ้ย เสียดาย คน เสียดายจังเลยเพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ยเนาะค่ะเสียดายแทนที่เขาจะได้อย่างพี่น้องเขาจะได้อย่างตื้มกันเนาะค่ะเขาจะได้อย่างตื้มกันไว้ขายกับว่าไรพี่น้องเนี่ย ว่าไรยังเลยเนาะค่ะ ต้นท่านกับท่านพี่น้องต้นใดที่เฮาหยอดท่านเนาะค่ะหรือว่าที่เฮาเฮ็ดท่านจังซี่กะรู้สึกว่า ประมาณกับตาแลนพาฝนกับประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคันบ่แลนพาฝนเฮากับบ่ได้เพื่อนเพื่อนเบื้องต้นนี่นะคะสงสัยต้นนี้นี่ หมดคำสิเบ้า อืมบ่ นี่ละ ถ้าใครไม่มาดูหรือไม่มาเห็นก็จะบ่รู้เนาะพี่น้องว่าเป็นประมาณใดเนาะค่ะนี่ความเสีย ไม่ได้อะไรเลยที่เพื่อนเพื่อนนะเห็นบ่ หันเห็นบ่ไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปกับไอ้น้ำเนาะค่ะไปกับน้ำไปกับอีนี่เมิดพี่น้องบ่ได้หยังดอกค่ะใส่ มึงดูเพื่อนเพื่อน พี่พี่น้องน้องใจยายอ่อนจะ ถ่ายทำให้ดูไม่ได้สักต้นเลยพี่น้องได้แตะน้ำพี่น้องจ๋าได้แตะน้ำฝนเห็นบ่ พี่น้องเนาะเข้ากันไม่ได้เนี่ยก็ประมาณนี้เสียหายไปซื่อๆพี่น้องไม่ได้อะไรเลยเนาะค่ะบ่ได้อะไรเลย ต้องเป็นพุละลอดต้นยางแห้ง มาตัดไหมหรือว่า <laughs> ผสมกับยางแลนตากฝนด้วยพี่น้องผสมกับตากฝนนะคะพี่น้องคะ ไม่ได้อะไรเลยเห็นปะ เนี่ย ประมาณนี้ เป็นแต่เสียดายเพราะพี่น้องการเที่ยวเห็ดเนาะค่ะพี่น้องจ๋าลำบากก็ลำบากอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเห็ดกะลำค่ะหลังจากเมื่อคืนนี้เนาะค่ะเฮาหยอดไอ้น้ำยางเนาะค่ะหยอดน้ำยางว่าท่านพี่น้องค่ะหยอดว่าท่านฝนตกมาเนาะค่ะพี่น้องฝนตกมานี่ก็ค่ะก็จะประมาณในแต่น้ำฝนเนาะค่ะแต่เสียดายเนาะค่ะพี่น้องแต่เสียดาย เสียดายจริงๆเนาะค่ะใจ มึงดูเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆใจยายอ่อนจะ ถ่ายทำให้ดูไม่ได้สักต้นเลยพี่น้องได้แตะน้ำพี่น้องจ๋าได้แตะน้ำฝนเห็นปะในถ้วยเหมือนเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ ค่ะหลังจากเมื่อคืนนี้เนาะค่ะเฮาหยอดไอ้น้ำยางเนาะค่ะหยอดน้ำยางว่าท่านพี่น้องค่ะหยอดว่าท่านฝนตกมาเนาะค่ะพี่น้องฝนตกมานี่ก็ค่ะก็จะประมาณนี้พี่น้องจ๋าเห็นบ่ค่ะนี่ค่ะก็จะประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะนี่ละค่ะประมาณนี้จริงๆค่ะพี่น้องคะนี่หยอดว่าท่านเนาะค่ะหยอดไม่ทันก็จะประมาณ ฝนตกมาเอาไม่ทันเนาะค่ะเอาบ่ทัน ตามที่กิ่งนี่ปกตินี่เพิ่นจะถ้ามันเต็มถ้วยเนาะค่ะก็จะแกะออกพี่น้อง แกะออกก็อันนี้ ไม่ได้อะไรเลยที่เพื่อนเพื่อนนะเห็นบ่ หันเห็นบ่ไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปกับไอ้น้ำเนาะค่ะไปกับน้ำไปกับอีนี่เมิดพี่น้องบ่ได้หยังดอกค่ะนี่อันนี้ลูกมาหยอดท่านเนาะพี่น้อง อันนี้หยอดท่าน ที่ยายอ่อนจะประมาณนี้พี่น้องเอ้ยไม่ทันจริงๆเนาะค่ะเสียดายจังเลยนะคะเสียดายจังเลยเนี่ยเห็นปะ โอ้ย ยายอ่อนกับเบิดแนวสิเบาละพี่น้องเนาะตากคนรีบเร่ง รีบเร่งว่าสัน เนี่ย ได้ก็จะประมาณนี้เห็นบ่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ้านี่ละตอนเช้ามาเบิ่งกัน ฝนตกมาเอาไม่ทันเนาะค่ะเอาบ่ทัน ตามที่กิ่งนี่ปกตินี่เพิ่นจะถ้ามันเต็มถ้วยเนาะค่ะก็จะแกะออกพี่น้อง แกะออกก็อันนี้เพื่อนๆค่ะเนี่ยแต่เสียดายคักพี่น้องค่ะแต่เสียดายคัก หยอดได้ มากรีดใหม่พุ่นละพี่น้องเอ้ยจังสิได้เนาะค่ะจังจะได้เนี่ย นี่เห็นปะ โอ้ย เสียดาย พุ่น ไม่ได้อะไรเลยเห็นปะ เนี่ย ประมาณนี้ เป็นแต่เสียดายเพราะพี่น้องการเที่ยวเห็ดเนาะค่ะพี่น้องจ๋าลำบากก็ลำบากอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเห็ดกับลำบากเด้อค่ะนี่คือไม่ได้จริงๆค่ะนี่ไม่ได้จริงๆเนาะค่ะเสียหายเลยพี่น้องเห็นว่าเสียหายเลย โอ้ยแต่เสียดาย แต่เสียดายเสียแรงเนาะพี่น้องเนาะทำไปแล้วก็นี่อันนี้ลูกมาหยอดท่านเนาะพี่น้อง อันนี้หยอดท่าน ที่ยายอ่อนเนาะค่ะ เมืองต้นทัดไปพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยไม่ทันจริงๆเนาะค่ะฝนตกมาเราก็จะเอาไม่ทันก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องจ้าเนี่ย มากรีดใหม่พุ่นละพี่น้องเอ้ยจังสิได้เนาะค่ะจังจะได้เนี่ย นี่เห็นปะ โอ้ย เสียดาย พุ่น ก็เหนื่อยเหนื่อยมากๆพี่น้องเบิ้งถ้วยถ้วยนี่ พี่น้องกับเบิ้งถ้วยนี่ซอยแค่วันนี่ละถ้าเป็นผ้ายุฝนมากเนาะค่ะไม่ได้อะไรเลยเนี่ยต้นนี้กะ ประมาณนี้พี่น้องเนี่ย เททิ้งพี่น้องไม่ได้ยังเนาะค่ะไม่ได้อะไรเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะยายอ่อนจะพามาชมป่าสวนยางตอนเช้าพี่น้องหลังจากเมื่อคืนเนาะพี่น้องเบิ่งเอา เนาะค่ะเสียดายบ่เพื่อนๆจ้า เสียดายแท่นยายอ่อนบ่ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวยายอ่อนทำงานก่อนจ้ะพี่น้องนี่พี่น้องจ๋าเห็นบ่ค่ะนี่ค่ะก็จะประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะนี่ละค่ะประมาณนี้จริงๆค่ะพี่น้องคะนี่หยอดบ่ทันเนาะค่ะหยอดไม่ทันก็จะประมาณในถ้วยเหมือนเหมือนเดิมนะคะพี่น้องคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ นี่อันนี้ลูกมาหยอดท่านเนาะพี่น้อง อันนี้หยอดท่าน ที่ยายอ่อนกับตาแลนพาฝนกับประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคันบ่แลนพาฝนเฮากับบ่ได้เพื่อนเพื่อนเบื้องต้นนี่นะคะสงสัยต้นนี่นี่ ใส่ มึงดูเพื่อนเพื่อน พี่ๆน้องๆใจยายอ่อนจะ ถ่ายทำให้ดูไม่ได้สักต้นเลยพี่น้องได้แตะน้ำพี่น้องจ๋าได้แตะน้ำฝนเห็นปะ กับว่าได้เด้อพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าพี่น้องเพื่อนๆที่เอเตอร์จ๋าถึงหยอดได้ก็ไม่ได้ค่ะเห็นปะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องนี่ พี่น้องเบิ่งเอา นะคะเสียดายบ่เพื่อนๆจ๋า เสียดายแท่นยายอ่อนบ่ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวยายอ่อนทำงานก่อนจ้ะพี่น้องใจ มึงดูเพื่อนๆพี่ๆน้องๆใจยายอ่อนจะ ถ่ายทำให้ดูไม่ได้สักต้นเลยพี่น้องได้แตะน้ำพี่น้องจ๋าได้แตะน้ำฝนเห็นปะ ไม่ได้อะไรเลยที่เพื่อนๆน่ะเห็นปะ หันเห็นปะไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปกับไอ้น้ำเนาะค่ะไปกับน้ำไปกับอินี่เมิดพี่น้องบ่ได้หยังดอกค่ะ ไม่ได้อะไรเลยที่เพื่อนๆน่ะเห็นปะ หันเห็นปะไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปกับไอ้น้ำเนาะค่ะไปกับน้ำไปกับอินี่เมิดพี่น้องบ่ได้หยังดอกค่ะตากฝนรีบเร่ง รีบเร่งว่าสัน เนี่ย ได้ก็จะประมาณนี้เห็นบ่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ้านี่แหละตอนเช้ามาเบิ่งกันบานี่แหละค่ะ ถ้าถ้าท่านนี่ต้นนี้ก็อาจจะท่านแน่เนาะพี่น้องท่านแน่นั่นก็ได้นิดหน่อยพี่น้องฮะได้นิดหน่อยเนาะค่ะนั่นได้นิดนึง